สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยครูปุ้ม โรงเรียนบ้านยางเกาะ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรม ตัวชี้วัด สาระที่หนึ่ง จำนวนและพีชคณิต ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสี่ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาหรมของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวนได้ค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรม หรมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าโจทย์ให้เราหาหรมของสิบและยี่สิบ นักเรียนก็จะต้องหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่นำมาหารทั้งสิบและยี่สิบแล้วลงตัว ตัวหารร่วมที่มากที่สุด เราจะใช้อักษรย่อว่า หรม การหาหรมนะคะ จะมีด้วยกันสามวิธี หนึ่ง การหาหรมโดยการหาตัวหารร่วม สอง การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบ สาม การหาหรมโดยการหาร วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิธีที่หนึ่งนะคะ การหาหรมโดยการหาตัวหารร่วม ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการหาตัวประกอบกันก่อนค่ะ เรามาหาตัวประกอบทุกตัวของหกกันเลย ในที่นี้นะคะ คุณครูก็จะใช้วิธีหารค่ะ ในการหาตัวประกอบของหก หกหารด้วยหนึ่งเท่ากับหก หกหารด้วยสองเท่ากับสาม หกหารด้วยสามเท่ากับสอง หกหารด้วยสี่เท่ากับหนึ่งเศษสอง จะสังเกตว่ามีเศษแสดงว่าหารไม่ลงตัวค่ะ หกหารด้วยห้าเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่ง อันนี้ก็มีเศษนะคะ และสุดท้ายนะคะ หกหารด้วยตัวมันเองก็คือหารด้วยหกเท่ากับหนึ่ง จะเห็นว่าจำนวนนับที่นำไปหารหกได้ลงตัวคือ หนึ่ง สอง สาม และหก ดังนั้นหกมีตัวประกอบสี่ตัวค่ะ คือ หนึ่ง สอง สาม และหก ตัวประกอบของจำนวนนับคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ครูขอยกตัวอย่างอีกข้อนะคะ หาตัวประกอบของ สี่สิบแปด สี่สิบแปด หารด้วย หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบแปด สี่สิบแปด หารด้วย สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หารด้วย สาม เท่ากับ สิบหก สี่สิบแปด หารด้วย สี่ เท่ากับ สิบสอง สี่สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ แปด สี่สิบแปด หารด้วย แปด เท่ากับ หก สี่สิบแปด หารด้วย สิบสอง เท่ากับ สี่ สี่สิบแปด หารด้วย สิบหก เท่ากับ สาม สี่สิบแปด หารด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง และ สี่สิบแปด หารด้วย สี่สิบแปด เท่ากับ หนึ่ง จะสังเกตว่าจำนวนที่ครูนำมาหารนั้นสามารถหาร สี่สิบแปด ได้ลงตัวค่ะ ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ สี่สิบแปด ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด นักเรียนคงยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ การหาหรมโดยการหาตัวหารร่วม จำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้ลงตัว เราเรียกมันว่าตัวประกอบร่วม หรือจะเรียกอีกอย่างว่าตัวหารร่วมก็ได้นะคะ นักเรียนพิจารณาตัวประกอบของ สิบสอง ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง แล้วเราก็ไปหาตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่ เราจะกล่าวได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ และตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ก็คือ สิบสอง เราจะเรียก สิบสอง ว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรือ สิบสอง เป็นหรมของ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หาหรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด วิธีทำ นักเรียนก็จะต้องหาจำนวนนับที่หาร สิบแปด ได้ลงตัว หรือหาตัวประกอบของ สิบแปด นั่นเองค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบแปด จำนวนนับที่หาร ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นักเรียนนะคะจะต้องหาตัวหารร่วมนะคะที่เป็นตัวประกอบของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สาม และ เก้า ค่ะ ตัวหารร่วมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด จึงได้แก่ หนึ่ง สาม และ เก้า หลังจากนั้นเราก็จะต้องหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะได้แก่ เลข เก้า นั่นเองค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ เก้า ดังนั้นหรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด คือ เก้า ค่ะ ข้อนี้ตอบ เก้า นะคะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ หาหรมของ สี่สิบสอง และ เจ็ดสิบ เราจะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีทำจำนวนนับที่หาร สี่สิบสอง ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง จำนวนนับที่หาร เจ็ดสิบ ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สิบ สิบสี่ สามสิบห้า เจ็ดสิบ ตรงนี้คุณครูขอย้ำนะคะ นักเรียนจะต้องหาตัวประกอบให้ได้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็มาดูว่า ตัวหารร่วมที่เป็นตัวประกอบของ สี่สิบสอง และ เจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด และ สิบสี่ ค่ะ ตัวหารร่วมของ สี่สิบสอง และ เจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด และ สิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูตัวหารร่วมที่มากที่สุดกันค่ะ นั่นก็คือเลข สิบสี่ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สิบสอง สี่สิบสอง และ เจ็ดสิบ คือ สิบสี่ ค่ะ ดังนั้นหรมของ สี่สิบสอง และ เจ็ดสิบ คือ สิบสี่ ข้อนี้ตอบ สิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เราจะหาหรมของสามจำนวนค่ะ จำนวนนับที่หาร ห้าสิบหก ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด สิบสี่ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก ต่อไปจำนวนนับที่หาร หกสิบสาม ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ด หกสิบสาม จำนวนนับที่หาร เจ็ดสิบเจ็ด ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ด และ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่ง เจ็ด คือตัวหารร่วมของ ห้าสิบหก หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ และ เจ็ด นะคะ ก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ ห้าสิบหก หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นหรมของ ห้าสิบหก หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ เจ็ด นั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ของวันนี้นะคะ หาหรมของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ หาจำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า สามสิบ จำนวนนับที่หาร สี่สิบ ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด สิบ ยี่สิบ สี่สิบ จำนวนนับที่หาร ห้าสิบ ได้ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวหารร่วมของสามจำนวนกันนะคะ ก็คือได้ หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ ค่ะ ดังนั้นตัวหารร่วมของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ สิบ เป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ค่ะ ดังนั้นหรมของ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ก็คือ สิบ เป็นไงบ้างคะ ผ่านไปแล้ว สี่ ตัวอย่าง นักเรียนคงทำได้กันนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันก่อนนะคะ หรมของจำนวนนับสองจำนวน หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับทั้งสองจำนวนนั้นได้ลงตัว เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองนะคะ และหรมของจำนวนนับสามจำนวน หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับทั้งสามจำนวนนั้นได้ลงตัว ดังตัวอย่างที่สามและตัวอย่างที่สี่ค่ะ การหาหรมของจำนวนนับอาจทำได้โดยหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด หรือหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดของจำนวนนับเหล่านั้นค่ะ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะค่ะ ให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนหน้า สิบหก ข้อ หนึ่งถึงหก ลงในสมุด และทำแบบฝึกหัดหน้า สิบหกถึงสิบแปด ข้อ หนึ่งถึงเก้า ค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ